เหรียญมันมีสองด้านอยู่เสมอนะ ที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเห็นทุกข์จึงเห็นธรรมนั่นไงนะ การที่เราต้องเผชิญกับความเจ็บปวดกับความทุกข์ต่างๆบีบคั้น มันก็เหมือนไฟที่มันกำลังไหม้อยู่บนศีรษะเนี่ย ถูกความเร่าร้อนแผดเผาเนี่ย เวลาเราถูกไฟไหม้เนี่ยถูกความเร่าร้อนเนี่ยมันเป็นธรรมดาที่เราก็ต้องหาทางดับไฟถูกไหมล่ะ นะ ใครกำลังเจอความร้อนมันก็ต้องหาทางดับ ไฟอยู่แล้วนะการที่เราถูกความทุกข์ต่างๆในโลกบีบคั้นต่างๆให้เราต้องเผชิญกับปัญหาอุปสรรคต่างๆอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันเป็นธรรมดาที่เราก็ต้องหาทางดับทุกข์หาทางที่เราจะคลายจากความทุกข์ความบีบคั้นต่างๆมันจะเป็นโอกาสให้เราได้เกิดการตระหนักรู้ถึงโทษภัยนะ ในวัฏฏะสงสารนะไม่หลงหมกมุ่นอยู่ไม่หลงเพลิดเพลินอยู่ มันทำให้เราน้อมไปในทาง